สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนและ PPS News กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้แนนแต่งตัวสีขาวอร่ามเรียบร้อยนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันดีค่ะ เพราะว่าเป็นวันบวงสรวงเปิดหน้าดินของโครงการ The Headland Cape Yamu นั่นเองค่ะ รายละเอียดโครงการจะเป็นยังไง ไปตามดูกันเลยค่ะ
โครงการวิลล่าสุดหรูภายใต้ชื่อ The Headland Cape Yamu เป็นโครงการที่ตั้งอยู่แหลมยามู ตำบลปากคลอก จังหวัดภูเก็ต ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ PPS ได้มีโอกาสลงทุนทำธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์ และมีคุณปีเตอร์ จอห์นแฮมิลตัน ซึ่งเป็นนักพัฒนาโครงการในแหลมยามูอีกมากมายหลายโครงการ เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของเราอีกด้วยค่ะ นอกจากพิธีบวงสรวงหน้าดินในวันนี้ ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา เราก็ได้มีการทำพิธีทางศาสนาอิสลามอีกด้วยค่ะ
ครู่นะคะ พิธีบวงสรวงก็จะเริ่มแล้วนะคะแนนขออนุญาตเข้าร่วมพิธีก่อนนะคะ
เราใช้เวลาในการมาถึงจุดนี้เกือบสองปีเลยนะกว่าที่จะถึงมาถึงวันนี้เพราะว่า เพราะว่าเรามันมีความ หลายๆอย่างในใน PPS เองที่ก็ไม่เข้าใจด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะเปลี่ยนอะไรจากที่เรา มันเป็นการยากมากนะครับในการที่บริษัทที่เราจะเปลี่ยนแปลงจากอะไรที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นอะไรอย่างอื่นที่เก่งกว่าเนี่ย ใช่ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเรา เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ตัวเองว่าเรา สามารถดีกว่าได้หรือเราไม่คิดจะดีกว่าเนี่ยเราก็จะเป็นอย่างเดิมนั่นแหละเราไม่คิดจะเปลี่ยนไปไหนเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าว่าเราทำแล้วเราแล้วเราก็จะมีคน ชาว PPS เองเราก็จะเข้าใจมากขึ้นเราก็จะมาเป็นแนวร่วม กับ โครงการชาว ภูเก็ตของเรานะครับก็เราก็เราอยู่เราอยู่ที่ภาคใต้เราอยู่กันยาวแล้วก็คงจะมี ไซต์หลายๆไซต์เปิดขึ้นที่นี่ก็ หวังว่า ทุกท่านจะมา จอยเราแล้วก็ภูมิใจแล้วผมก็บอกครั้งแรกที่เราที่เราซื้อชิ้นงานนี้นะครับผมพูดคำนี้ครับคือ มันเป็นชิ้นงานที่ คน พี พี เอส และและลูกหลานของ พี พี เอส เนี่ยจะต้องภูมิใจ
Hello, Mister Peter.
Hello, Kunan.
Yeah, and I would like to ask you about how do you feel that P P S uh, partner with you?
Well, you know, it's a great honor. P P S is a you know, public company in Thailand, done worked on some major infrastructure projects. People who work at the, at the airport, and so for have a company like that that recognizes what a great project this is and wants to be involved, I'm honored.
And is it easier to do this project that we part together?
Yeah, they've brought uh, you know some new skills and uh, more experience than, than we've had. They're really able to mobilize quickly, and uh, you know I like the way they organize everything on site, making my life easier, and that's good for me.
ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว นอนกอดเจ้าของให้ชิน อาจสิหลับบ่ค่อยสนิท ใจผวายามเดึกเดึกดื่นดื่น
ก็เป็นโครงการที่ท้าทายนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการวิลล่าที่ที่ตัวผมเองก็ยังไม่เคยได้ทำตั้งแต่อยู่ พี พี เอส มานะครับ ปัจจุบันก็ได้ทำโครงการนี้เป็นโครงการวิลล่าระดับ high-end นะครับ ก็มีความรู้สึกท้าทายดีนะครับ แล้วก็ น่าจะทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างดีครับ
มากๆเป็นไงคะ งานโปรเจกต์นี้ยากไหมสำหรับเรา
อ่า คิดว่า ไม่น่ายากเท่าไหร่ครับน่าน่าจะทำได้อยู่ครับสบายสบาย
อยากหาสาวมาเยี่ยมบ้างไหมคะ
อ่ามาเยอะๆก็ดีครับ
ก่อน เขาพูดว่าโกหก ไม่ใช่เล่นนะเราเนี่ย ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
ผมผมไม่เล่นครับผมจริงจังครับ
I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสิ่งที่แนนพาไปรับชมในวันนี้ ทั้งรายละเอียดของโครงการพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ รวมถึงบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆจากผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งแนนก็หวังว่าพี่ พี พี เอส ทุกคนนะคะ จะได้สัมผัสบรรยากาศของโครงการ The Headland Cape Yamu นี้ไปไม่มากก็น้อยเลยค่ะ และครั้งต่อไปนะคะแนนจะพาไปที่ไหน หรือจะเป็นสาวท่านไหนนะคะ พาไปที่ไหนทำอะไรอย่าลืมติดตามชมใน พี พี เอส News ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้แนนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ